นี่ครับ เหรียญ10นะครับ ที่เขาว่าดังๆตอนนี้นะครับเป็นปี 2533 นะครับ นี่ครับ เขาว่าราคาแพงมากนะครับ2533นะครับ เผอิญวันนี้นะครับฟลุกนะครับ ฟลุกมากนะครับนั่งตากพัดลมนะครับพัดลมไอเย็นนะครับนั่งตากเลยครับ รอรับทรัพย์นะครับ <laughs> รอรับทรัพย์นะครับเนื่องจากผม ปี32ครับเจ๋งกว่านะครับ นี่ครับผมกำลังจะทำเรื่องติดต่อคนรับซื้อนะครับ ว่าเขาจะเอาไหมครับตอนนี้ผม อาจจะเป็น เศรษฐีใหม่เลยครับ <laughs> เศรษฐีใหม่ครับ เนื่องจาก ไปเจอเหรียญในกระเป๋าครับ โอ้โห2532ครับเก่ากว่านะครับ สมมติว่าเหรียญ33 100,000ครับตัวนี้นี่ คงหวังในใจนะครับ 150,000นู่นนะครับตัวนี้ <laughs> นี่โอ้โหตกไปแล้วครับโอ้โหตกแล้วโอ้โหตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ตกใจนะครับตัวนี้เอาไหมครับ นะครับ มารีวิวใหม่นะครับ นี่ครับพ.ศ. 2532ครับตัวนี้ได้จากกระเป๋ากางเกงครับโอ้โหแฟนตกใจครับเอาไหมผมดูครับบอกว่าโอ้ให้ทำรีวิวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน เก่ากว่าปี33นะครับโอ้โห ผมกำลังเคยเจอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้กำลังหาเบอร์โทรคนรับซื้ออยู่นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะรับซื้อในราคาที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้ นี่ครับเอารีบออกมาทำรีวิวนะครับซักผ้ายังไม่เสร็จนะครับมาทำรีวิวให้ดูนะครับนั่งตากพัดลมนะครับรอเงินนะครับตอนนี้ถ้ามีคนรับซื้อก็จบผมเลยนะครับตอนนี้ ปี2532นะครับ ขนาด33ยังเป็นแสนนะครับ32ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับว่าเขารับซื้อยังไงครับ เดี๋ยวผมจะโทรเช็คร้านนะครับที่รับซื้อในเน็ตนะครับค้นหาข้อมูลก่อนนะครับว่า32มันซื้อหรือไม่นะครับ ครับ ไม่รู้ว่าจะถูกหวยหรือว่า ฝันครับนี่ไม่รู้ว่าฝันไปเปล่าไม่รู้ครับ ที่แรกหา32แทบตายหา33นะครับหาแทบตายนะครับ มาเจอ32นะครับฟุกกว่านะครับตัวนี้ ฟุกกว่านะครับตัวนี้ ครับ ครับ แต่ราคายังไม่รู้นะครับ ราคายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมต้องโทรเช็คร้านที่เขารับซื้อนะครับ ครับว่าเขารับซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ครับถ้าเขาสนใจก็ ทีแรกกะจะเก็บไว้นะครับมันหายากนะครับแต่ถ้าเขารับซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับพอจะให้เขาไปนะครับ คนเราแบ่งกันได้ครับแบ่งกันไปชมครับเหรียญเก่านะครับ ครับแต่ถ้าเขาไม่รับซื้อก็แล้วไปนะครับก็ถือว่าฝันลมๆไปก่อนนะครับครับ ครับครับ นะครับ เหรียญ10ปี2532ครับเก๋ากว่านะครับ33นี่เป็นแสนนะครับ32นี่โอ้โหราคาโคตรแรงนะครับ ครับ เดานะครับ เดานะครับว่าราคามันแรงครับ ตอนนี้ยังได้แค่เดานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม จะโทร หาร้านก่อนนะครับว่าเขาซื้อราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าราคามันยังไงนะครับ สวัสดีครับ